ครับทุกคนพบกับช่องใหม่ของเรานั่นก็คือกูว่าแล้วมึงต้องขับนะครับทุกคนวันนี้เราก็นำเจ้า Honda Civic FC 1.8 EL รุ่นท็อป 1.8 มาให้ชมกันนะทุกคนคันนี้เนี่ยตัวรถเราเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยเพิ่งล้างรถเสร็จนะครับแล้วก็เอามาทำคลิปรีวิวให้ทุกคนได้ชมกันเลยนะทุกคนมาเรามาดูกันดีกว่าว่าตัวนี้เนี่ยเขามีอะไรให้มาบ้างนะทุกคนก็ด้านหน้าของเขาดีไซน์เดิมๆอยู่แล้วครับทุกคนเป็นไงไฟหน้าแบบ LED มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วก็มีชุดแต่งมีรอยบ้างนะนิดๆหน่อยๆนะทุกคนเดี๋ยวเราจัดการปรับสภาพให้นะทุกคนด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับป้ายทะเบียนนี้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนป้ายใหม่เป็นป้ายกรุงเทพให้นะครับทุกคนอ่ะมาดูด้านข้างของตัวรถกันดีกว่าว่าเขาให้อะไรมาบ้างนี่ได้ล้อแม็กทุกคน ได้ล้อแม็กใหม่นะครับแม็กใหม่ยางใหม่นะครับทุกคนโอ้โหแม็กอย่างสวยเลยแม็กไม่มีร่องรอยขีดฟุตบาทเลยนะทุกคนแล้วก็มีอันนี้ที่ครอบเบรกมาให้ด้วยนะอ่ะไล่มาด้านข้างครับ ด้านข้างกระจกเป็นแบบพับปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวตรงปลายกระจกมาให้เป็นแบบ LED นะครับทุกคนแล้วก็ประตูนี้ก็จะเป็นแบบเซ็นเซอร์นะครับเขาเรียกว่าอะไรวะผมเรียกไม่ถูกอ่ะเดี๋ยวเรียกผิดเดี๋ยวโดนว่าอีกนะทุกคน <laughs> โอเคก็จะประมาณนี้กันศาสตร์ติดมาให้เรียบร้อยครับสวยๆเลยสีดำครับอ่ะด้านหลังก็ไม่มีอะไรมาดูด้านหลังด้านหลัง นี่ด้านหลังก็จะมีสปอยเลอร์น้อยๆมาให้ตรงนี้นะครับพร้อมกับไฟเบรกที่อยู่ด้านบนสปอยเลอร์มีเซ็นเซอร์มาให้ทั้งหมด2จุดกล้องถอยก็มีให้พร้อมครับรอยโลโก้ทุกอย่างยังอยู่ครบนะครับอ่ะเดี๋ยวไปเปิดดูภายในด้านหลังกันมีอะไรให้ นี่เฮ้ยมีกระเป๋าด้วยทุกคน เหมือนเป็นกระเป๋าฉุกเฉินนะครับมีไฟให้แล้วก็มีสายดึงลากจูงให้นะครับกรณีฉุกเฉินจริงๆนะทุกคนก็เก็บไว้เลยให้ไปแบบนี้เลยมีถาดรองมาให้ด้านล่างอุปกรณ์ยางอะไหล่ทุกอย่างอยู่ครบนะครับอุปกรณ์อยู่ครบยางอะไหล่อยู่ครบรถเดิมซอกในเดิมไม่โดนเกิดไม่ได้เกิดอุบัติเหตุหนักมานะครับทุกคนอ่ะประมาณนี้กับด้านหลังนะทุกคนเดี๋ยวไปดูฝั่งคนนั่งกันดีกว่าเป็นยังไงบ้างไปดูภายในกันครับ เริ่มจากภายในฝั่งนี้ก่อนเลยนะทุกคนโอ้โหเขาให้พรมแบบ 3D มาด้วยอ่ะทุกคนดูดิเป็นพรมแบบ 3D ทั้งคันเลยนะครับแล้วก็ด้านหลังเบาะไม่มีรอยแตกหรือฉีกขาดนะครับมีที่วางแก้วน้ำมาให้อุ้ยเบาะนุ่มโอเคเลยอ่ะเบาะนุ่มมากเลยทุกคนก็สูง170ก็นั่งสบายครับขาเหยียดได้ไม่มีปัญหากับการนั่งนะทุกคนรถถือว่ากว้างครับเดี๋ยวไปดูฝั่งคนขับกันบ้างดีกว่าเป็นยังไงไป มาต่อกันที่ฝั่งคนขับนะครับ เข้ามาก็นี่เลยเป็นเบาะแบบไฟฟ้านะครับทุกคนตัวรถคันนี้ปี 2017 นะครับซีลด้านล่างตรงนี้นี่คือยังไม่ได้แกะสติกเกอร์เลยนะทุกคนสติกเกอร์ยังอยู่เลยนะแล้วก็ที่เปิดฝากระโปรงหน้า มันจะมีพลาสติกคลุมอยู่ใช่ไหมพลาสติกคลุมก็ยังอยู่ด้านบนนี้พลาสติกคลุมยังอยู่นะทุกคนเนี่ยที่บังแดดพลาสติกยังอยู่แล้วก็หน้าจอพลาสติกก็ยังไม่ได้แกะแสดงว่ารถต้องใหม่มากเลขไมล์ต้องน้อยมากเลขไมล์เท่าไหร่ล่ะครับนี่ครับทุกคนเลขไมล์ 32,569 กิโล รถ 5 ปีทุกคนวิ่งมาแค่ 30,000 กว่าโลถือว่าวิ่งน้อยมากนะรถปี 17 ปีนี้ปี 22 เฉลี่ยวิ่งปีละ 6,000 โลประมาณนั้นประมาณ 6,000 โลปีหนึ่งอะทุกคนแสดงว่ารถจอดอย่างเดียวอะใช้นิดเดียวเองก็โอ้โหสวยมากและอีกอย่างหนึ่งนะที่ผมชอบรุ่น FC ปีนี้เพราะตรงไหนรู้ไหมนี่ ผมชอบตรงนี้ทุกคนพวงมาลัย รุ่นใหม่ๆอ่ะปี 18 19 พวงมาลัยมันแค่กดอย่างเดียวไง แต่อันนี้มันสามารถสไลด์อย่างนี้ได้เพิ่มเสียงลดเสียง เป็นแบบสไลด์แต่พอปีใหม่ขึ้นดันตัด option นี้ออกโอ้โหเสียใจซะเหลือเกินทุกคนไม่น่าจะตัดออกเลยนะก็ถ้าโดยรวมภายในคันนี้ถือว่าสดมากครับทุกคนเพราะรถมาแค่ 30,000 โลใช้น้อยครับไปเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องต่อกันดีกว่าว่ารถมันสวยไหมมันเคยเดินชนมาบ้างไหม ไปดูกันครับ มาต่อกันที่ห้องเครื่องครับทุกคนเปิดห้องเครื่องเลยนี่ผมสตาร์ทรถอยู่ด้วยนะจะได้ฟังเสียงเครื่องไปพร้อมกันเลย นี่ก็จะเป็นเสียงเครื่องของ Civic FC นะครับจะมีเสียงแต๊ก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 เบาๆนะทุกคนเป็นเรื่องปกตินะครับไม่ต้องกังวลไปรถได้เดิมนะครับฝากระโปรงเดิมรอยสติกเกอร์มอกทุกอย่างอยู่ครบหัวน็อตไม่เคยแกะไม่เคยขยับซอกหัวน็อตด้านในไม่เคยแกะไม่เคยขยับรอยซีลต่างๆเม็ดอาร์คเนี่ยต่างๆเนี่ยครับก็คือเดิมๆโรงงานเลยนะคานหน้าเดิมรอยสติกเกอร์คานหน้ายังอยู่ชัดเจนเม็ดอาร์คเห็นชัดเจนไม่มีร่องรอยของการแกะหรือว่าการไปถอดซ่อมแต่อย่างใดนะครับทุกคนรถสวยเลยคันนี้ได้เดิมทั้งคันครับห้องเครื่องก็แห้งๆ clean ๆไม่มีร่องรอยของน้ำมันรั่วซึมมาแต่อย่างใดนะโอเค ประมาณนี้นะทุกคนกับเจ้า Honda Civic FC คันนี้เนี่ยผมต้องแจ้งอย่างนี้นะครับทุกคนผมยังไม่รู้ราคาที่แน่จริงแต่เรื่อง rate ผ่อนเนี่ยผมจะพอประมาณการได้ rate ผ่อนคันนี้น่าอยู่ประมาณ 12,000 ถึง 13,000 บาทนะครับทุกคนเรื่องราคาเดี๋ยวผมให้บอสผมแจ้งรายละเอียดอีกทีนึงนะทุกคนเพราะว่ารถบางทีเนี่ยรถยิ่งรถเข้ามาใหม่เนี่ยพอผมเข้ามาปั๊บผมจะเอามาถ่ายคลิปเลยผมก็จะไม่ได้สนใจเรื่องราคาเลยผมจะดูตัวรถเป็นหลักว่าคุณภาพมันดีไหมมันน่าใช้ไหมและอย่างคันนี้ครับเป็นรถที่น่าใช้มากรถ 5 ปีวิ่งมาแค่ 30,000 กว่าโล เฉลี่ยใช้รถปีละ 6,000 โลเท่านั้น ตกผ่อนเดือนละ 12,000 13,000 แค่นั้นเองทุกคนก็ได้รถสภาพใหม่กริบเดิมกริบแบบนี้ไปนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่ามาก ๆ ถ้าใครชอบนะครับ อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมก็โทรหาไอซ์ได้ที่เบอร์ 0972293857 นะครับทุกคน แล้วก็ฝากเพจร้านของเราไว้ด้วย แล้วก็ไลน์แอดร้านของเรานะครับ แล้วก็ที่อยู่ร้านเดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้นะครับ แต่เรามีบริการออนไลน์นะทุกคน เซ็นไฟแนนซ์ออนไลน์ได้ทั้งหมดเลยครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกด Subscribe ที่ Channel YouTube ของเราด้วยนะ ช่องใหม่ครับ เด็กน้อยกำลังหัดโตครับทุกคน กูว่าแล้วมึงต้องขับนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย